สวัสดีครับทีเด็ดบอลดังวันนี้จะพาทุกท่านมาพบกับบทวิเคราะห์ศึกฟุตบอลคาราบาวคัพอังกฤษระหว่างลิเวอร์พูลพบกับอาร์เซนอลราคาต่อรองเปิดมาที่ลิเวอร์พูลต่อครึ่งลูกคาราบาวคัพอังกฤษรอบรองชนะเลิศนัดแรกลิเวอร์พูลเตรียมเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของทีมอาร์เซนอลโดยเจ้าบ้านลิเวอร์พูลภายใต้การนำทีมของเจอร์เก้นคล็อปแม้ว่าจะใช้ชุดผสมในเกมที่แล้วแต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับเพราะทีมยังเอาชนะทีมรองอย่างชูบิลี่แบบไม่มีปัญหาในเกม FA คัพมาได้ซึ่งก็ทำให้เป็นการเก็บชัยหนแรกในรอบ3เกมกับทุกรายการทางฝั่งอาร์เซนอลภายใต้การนำทีมของมิเกลอาร์เตต้าผลงาน drop ลงไปอย่างต่อเนื่องเกมที่แล้วที่ตกรอบในรายการ FA ครับก็ต้องโทษตัวเองนะครับเพราะใช้โอกาสเปลืองกันเองทำให้แพ้มาต่อนอตติงแฮมฟอเรสต์2เกมหลังสุดของพวกเขานั้นเป็นการแพ้มาทั้งหมดดูแล้วเกมนี้ลิเวอร์พูลตัวรุกชุดหลักของพวกเขานั้นไม่ได้อยู่ในทีมในเวลานี้นะครับเพราะต้องกลับไปช่วยทีมชาติทำให้คุณภาพ drop ลงไปอย่างแน่นอนประกอบกับอาร์เซนอลเกมนี้ก็จัดชุดใหญ่ลงบู๊อยู่แล้วดังนั้นเกมนี้น่าจะลุ้นเอาอยู่ครับทีเด็ดฟันธงวันนี้รองไปเลยอาร์เซนอลสกอร์คาดอาร์เซนอลบุกมาเสมอกับลิเวอร์พูล 1-1
และถ้าคุณคิดแบบเราก็จัดไป แต่ถ้าคุณคิดว่าไม่ใช่ก็แทงสวนไปเลย และถ้าคุณชอบคลิปทีเด็ดแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้เราด้วย จัดไปเลยจ้าและจะไม่เสียใจอย่างแน่นอน